สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผม พักอยู่ที่บ้านเมืองทองธานี การที่มีโควิดเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ มีความคิดขึ้นมาว่า การอยู่บ้านไม่ออกไปไหนเนี่ย ก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัย เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นผมเลยชักชวนท่าน ผู้ชมว่าอย่าออกไปไหนครับอยู่ที่บ้านน่ะดีที่สุดแล้วครับ และที่สำคัญอยู่บ้านแล้วอย่านิ่งดูดาย เขาบอกว่าในโบราณเขาบอกว่าปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเขาเล่น แต่ผมกำลังจะปลูกต้นไม้ต่างๆเอาไว้ทานตอนเยี่ยมที่เราจะไม่ได้ไปไหนและออกไปไหนไม่ได้ไปซื้อของก็ไม่ได้หรือไปไหนไม่ได้เนี่ย ไม่กังวลแล้วครับเพราะผมกำลังจะปลูกผัก เริ่มตั้งแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้ อาทิเช่นนะครับ ใบกระเพราใบยี่หร่าใบแมงลัก รวมทั้งตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าขิง อุปกรณ์เหล่านี้เป็นอุปกรณ์ครัวเรือนที่เราจะต้องใช้กัน ฉะนั้นผมอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าผม ให้ช่าง ผู้ที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชมาปลูกพืชให้ผมอยู่ที่บ้านและผมก็อาศัยว่า ตอนเช้าๆตื่นมาก็คงจะต้องนั่นแหละครับ ให้น้ำให้อาหารกับพืชผักรวมทั้งบ่อปลาบ่อกบต่างๆผมมีพร้อมแล้วครับฉะนั้นผมไม่ห่วงครับไม่ต้องออกไปไหนก็อยู่ได้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้รายการตำนานทันโลก จะพาท่านผู้ชมมาที่บ้านพักของผมที่เมืองทองธานี วันนี้ผมได้มีโอกาสได้ไป เรียนเชิญน้องคนหนึ่งน่ารักมากชื่อคุณบัณฑิตโพธิสาขา คนนี้เป็นคนขยันฮะ บอกว่าไปปลูกพืชอะไรบางอย่างเป็นพืชครัวเรือนเนี่ยทำยังไงดีเขาก็ให้คำแนะนำว่าควรจะปลูกผัก สวนครัวรั้วกินได้ข้างๆบ้านกันแล้วกัน ผมก็เลย ได้รบกวนเขาให้มาช่วยทำให้หน่อยเพราะเขาเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องด้านการเกษตรพอสมควร ท่านผู้ชมครับนี่คือบ้านพักของผมอยู่ที่เมืองทองธานี แต่วันนี้ก็เลยเชิญท่านผู้ชมเข้ามาดูว่าผม อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยทำอะไรบ้างก็คือ มาปลูกผักสวนครัวครับ ต้นกล้วยเนี่ยนะครับอยู่ที่บ้านมีประมาณสักหลายๆต้นเหมือนกันแต่เราคัดออกไป ที่สำคัญก็คือมีต้นไม้ชนิดหนึ่งคือยอดมะรุมหรือต้นมะรุม มันเป็นยาจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือยอดมันอ่อนสวยงามจริงๆผมก็เลยตัดให้มันเตี้ยลง เพื่อจะได้มียอดเอาไว้ รับประทานเป็นยาโบราณ หรือว่าก็เรียกว่า ยาสำหรับ รักษาโรคได้ทุกโรคนะครับมะรุม มันรุมกินไวรัสหลายๆตัวครับ นี่แหละครับน้องบัณฑิตเขาก็เลยมาปลูก ผักสวนครัวรกกินได้นี่ชะอมครับผมปลูกไว้ได้หลายวันแล้วล่ะก็ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับแล้วมันก็แตกขึ้นมาแล้วผมก็ตัดเพื่อให้มัน อยู่ในสภาพที่เหมาะสม สภาพบ้านของผมก็เนื้อที่ประมาณสัก100 ตารางวา ก็บ้านแบบนี้นะครับหลังเล็กๆไม่ใหญ่โตนะครับแต่เราก็อยู่ด้วยความสุขนั่นแหละครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่าวิธีการปลูกอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องดูดินฟ้าอากาศวันนั้นบังเอิญครับแม่ฝนตกครับเพราะอากาศครึ้มเชียวครับฉะนั้นผักที่เราจะปลูกหรือจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องศึกษาเหมือนกันนะครับก็บอกว่าพืชเนี่ยเวลาปลูกเนี่ยอย่าปลูกพืชชนิดเดียวใกล้ๆกันหรือประเภทเดียวกันก็บอกให้สับหว่างไว้ อาทิเช่นอย่างตะไคร้ กับยี่ลาอะไรเงี้ยไม่ให้มันมีจะเป็นแบบอะไรแมงลัก กับกะเพราอยู่ด้วยกันไม่ควรก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะผสมพันธุ์กันเอาละครับผมมาให้ท่านผู้ชมมาพบกับบ่อกบน้อยผมสักนิดหนึ่งครับบ่อกบน้อยบ่อนี้แหละครับเป็นบ่อที่ผมเลี้ยงไว้โดย ท่าน ร้อยเอกสำเริงชนะสิทธิ์ได้ซื้อมาแล้วมาให้ผมเนี่ยมาเลี้ยงไว้ บอกว่ามันสวยดีอ่ะน่ารักอ่ะนะฮะแต่บางทีเนี่ยท่านเชื่อไหมครับว่า บางครั้งนี่เราไม่นึกเหมือนกันว่า กบต่อกบเนี่ย มันก็โกรธกันทำร้ายกันได้เดี๋ยวท่านไปดูในภาพหนึ่งที่ผมก็เลยมาให้ท่านผู้ชมได้ชมว่า กบน้อย เสียเปรียบครับเพราะกบใหญ่เนี่ยมีสิทธิ์ทำร้ายครับ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวดูสักพักหนึ่งว่า ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันว่ากบเนี่ยมันทำร้ายกันได้มันกินกันเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูนะครับภาพอย่างนี้เนี่ยผมก็เลยเก็บภาพให้ท่านผู้ชมว่าเราเลี้ยงกบต้องศึกษาครับเอาละครับเห็นไหมครับไอ้ตัวนี้แหละครับเขมือบเลยครับมันเขมือบตัวเล็กไอ้ตัวใหญ่กินโอ้โหดูเสียฟัดเอาจะรอดไหมเนี่ยรอดไหมรอดไหมผมว่าโอ้ขอเอากำลังใจช่วยนะครับให้มันรอดปลอดภัยเถอะครับโอ้เจ้าตัวมันโตก็ทำร้ายตัวเล็กๆเห็นตัวเล็กเป็นอาหารไปซะแล้วครับท่านผู้ชมครับแต่ปล้ำไปปล้ำมาไม่น่าเชื่อครับแม่สิ่งมหัศจรรย์มีจริงครับอ้าวรอดพ้นครับรอดไปจริงๆครับเห็นไหมไอ้ตัวใหญ่หมดท่าเลยครับตัวเล็กบอกว่าแม่รังแกกันได้จะกินกันซะแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่คือชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกนะครับว่ามันมีอะไรอีกนั่นก็คือ ปลาดุกบ่อปลาดุกครับ นี่แหละครับบ่อปลาดุกบ่อนี้ ท่านสำเริงชนะสิทธิ์ก็เป็นผู้ซื้อมาให้ผมเลี้ยงประมาณ1,000 ตัวครับในนี้ฮะบ่อเลี้ยงปลาดุกก็มีปลาสวายบ้างเล็กน้อยปะปนกันไป ผมให้อาหารมันโอ้โหมันดีอกดีใจนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม เวลาถ้าเราเลี้ยงมันเนี่ยก็มีความสุขนะ สัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่อาหารของมนุษย์เหมือนกัน สัตว์ใหญ่กินสัตว์เล็ก เราถือว่ามันเป็นเรื่องปกติไอ้กบตัวนี้นะครับที่ผมบอกว่าเลี้ยงมาเป็น10 ปีแล้วนี่นะครับมันยังอยู่นะครับแต่อยู่กับคางคกครับไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นช่วงสุดท้ายของรายการครับผมจะพาท่านผู้ชมเป็นตัวอย่างนี่คือสวนผักหวานครับ สวนผักหวานนี้อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาท่านสจนิพัฒน์ศิริรัตน์พาผมไปดูที่นั่นแม่บอกเลยว่าไปดูแล้วน่าสนใจมากเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปนะครับ